สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ออกปั่นช่วงเช้าเช้าตีห้าครับ ไปเจอฝนปล่อยๆคิดว่าจะกลับนะครับ แล้วก็ไปเจอเพื่อน ก็เลยปั่นต่อไป ในขณะเดียวกันครับ จักรยานผมยางแบน โชคดีที่มีเพื่อนๆที่ตามหลังมา มาช่วยในการปะยางในการ service ครับ เพราะว่าผมวันนี้ลืมเอายางในไปด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่บ้านหนองกรุงใหญ่ ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดฝอยๆ จะกลับดีหรือเปล่า ยังไม่มีเพื่อนมาเลย หันหลังกลับไป ยังไม่เห็นเพื่อนครับ ฝนลินฝอยๆอยู่นะครับตอนนี้ กลับออกมาเลยบ้านหนองกรุงใหญ่มาไม่มีฝน ถนนแห้งสนิทเลย แต่เลยบ้านหนองกรุงใหญ่ออกไปทางโน้น มีฝนปล่อยๆ แต่ว่ามีจักรยานคันหนึ่งตามมา ผมจะต้องกลับไปหรือเปล่า สงสัยมีหลายคันด้วย สงสัยต้องกลับไปกับกลุ่มนี้แล้วรถผมเองครับ เสี่ยมิงช่วย เพราะว่ายางรั่วแล้วลืมยางในด้วยวันนี้ โชคดีที่เสี่ยมิงขับขี่ตามมา ก็เลยช่วยงัดยาง เพื่อนๆไปหมดแล้ว ลืมเอายางในมา รั่วอีหลี
รั่วจริงๆเหรอ
แล้วลืมยางในมาด้วยวันนี้
มีใครมียางในไหมครับ มันติดอยู่ทัวริ่งคันนั้นน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปะอย่างเดียวนะมะจะปะให้
ปะอย่างเดียวผมก็ลืมยางในเหมือนกัน ลืมยางในมา
มีมีสูบไหมเนี่ยนะลาน
มีครับมีของของอาจารย์มีวะสูบเออมีอยู่
นี่เนี่ย
มีรั่วตรงไหนเนาะ
สูบผมบ่ค่อยดีปานใด
เอาแรงๆหน่อยแล้วก็มือคำๆก็ออกมาเอง
สูบผมมันซื้อจากร้านยี่สิบบาทเฉย ก็วันนี้คิดว่าไม่ได้ทำคลิปแล้วก็มี story ต้องให้ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อต้องใช้หัวต่อใช่ไหมครับ
เอาเข้าเลย
โอ้
เดี๋ยวก็ดึงขึ้นแล้วเอาตอนนั้นสวมเลย
โอ้
ดึงขึ้น ไม่เราจะทำจะทำเดี๋ยวให้เจ้าของทำเอง
ดึงไงอ้าวเราจะลองดู ผมไม่เคยเจอสูตรนี้ด้วย อ๋อ แล้วมันสำหรับจุกใหญ่เลยไหมครับ
ครับ
โอ้ดัดแปลงนี่เลยเนาะจ้าบเลย นี่นี่เจอแล้วครับ
โอเค หลัง
เจอแล้ว
อ่ะอ่ะ โอ้ยเอามา
ผมก็ไม่เคยป่าผมมีแต่ให้เขาป่า ผมมีแต่ถอดเปลี่ยน <laughs> ถอดใจเป็นป่าไม่เป็นเหมือนกันกลัวเอาไม่อยู่
อาจารย์วิเชียรก็มาช่วยเสี่ยมิงอีกแรงหนึ่งครับ
ผมมือถอดอันนี้มือป่า
<laughs> นี่มือปะ <laughs> มือถอดเสี่ยมิงถอดให้
นี่เราเป็นขบวนการ
อาจารย์วิเชียรเนี่ยเชียนเซียน เซียน เซียนประเภทดัดแปลง หมาตัวนั้นไล่เนี่ยผมคือพ่ออาจารย์วิเชียรผู้เดียวเดียวนี่ อาจารย์วิเชียร
มันไล่อยู่มันไล่อยู่คนเดียวแล้วครับ
ไล่เมื่อวานนี่ก็ไล่แก
เออ
ลงเตะเลยแล้วผมไม่กลัวแม่งใส่รองเท้า หัวแข็งใส่เอา
เออถ้าถ้าตรงจุดนี้ผมจะเตรียมน้ำนะครับเตรียมน้ำ
ต้องขอบคุณทีมงานเป็นอย่างสูงครับ เสี่ยมิงอาจารย์วิเชียร แล้วก็อาจารย์นี่ยังต่อเพิ่น
อาจารย์ก็
นะ
อาจารย์ก็
อาจารย์ก็ ท่านบอกสำเร็จสำนึงแล้วก็ดิเสย จะรับเป็นยังไง
พวกผมเอิญพระล่างหู
หลงหมู หลงหมูเนี่ยเออหมูน้ำเอิญบ่บ่ได้ มิแต่ไปว่ามันหมูไรมิแต่หนีอย่างเดียวเอิญยังไงก็บ่ฟัง
รอยางมาใส่ เมื่อกี้มันหล่นไปแล้วครับ
อ๋อเหรอ
หล่นไปแล้ว
อันนี้เผื่อมีปั๊มลมมันก็เอามา
อ๋อโอ้
อ๋ออันนี้ครบเลยครับเนี่ย
ไม่ธรรมดา
ไปหัวหินก็ผมนี่แหละดูแลเพื่อน
นายนาย
ครับ
ไปหัวหินผมไปปั่นอยู่นู่นเลยเหรอครับ
ข้างก่อน ไปปั่นเขาก็ขี่รถไฟไป
อ๋อ
ช่วงที่ไปหัวหินไป service เพื่อนใช่ไหม
ไปปั่นไกลขนาด
ได้เพื่อนเยอะเหมือนกัน เจ๊น้อย เดี๋ยวเจ้า หันมาพัฒนาแหงนะหันน่ะ เดี๋ยวสูบที่นี่เลยเนาะ เดี๋ยวรอก่อน แห้งๆก่อนมันอากาศไม่ดีวันนี้อากาศมีความชื้นเยอะ
ครับ เออ
เผื่อมันเป็นงานเทคโนโลยีและอาชีพนะทุกวันนี้มีคนปั่นจักรยานเยอะครับเด็กมันล้อมถอดถอดถอดห้างผู้รับผิดชอบเอง
ครับ
สนุกดีเด็กมัน
อืม
ผมใส่อยู่ผมไม่ต้องถอดเลยเนี่ย
เออ
ผมถอดออกมาแล้วนะ
ก็เลยล่มค่อยๆหนึ่งดอกเต้
ล่ม ล่มมันเท่ไปแล้วมันก็ยึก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 ยับเรื่อยๆมันประมาณล่มเลย
ครับ
ตรงบุ๋มบุ๋มใช่ไหมเนี่ย ตรงที่รอยบุ๋มบุ๋มเนี่ยเนาะ เนี่ยกลางๆเนี่ย
ใช่ครับ
บ่ใหญ่โพดติ
อืม
ไงตาหัวมันเจ้าไปถอดทิมรอดวันนั้นมันบวมมันอันมันตึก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 เอาใส่เลยเสีย
ครับ
ได้เลยนะครับ
เอาใส่เลยไม่ต้องออกหรอกอันนี้ดึงไม่ต้องดึง
<laughs> ไม่เอาไอ้นี่ออกใช่ไหมครับ
ออกออกไหมล่ะแต่ก่อน
ไม่ไม่ออกนะมันดึงไม่ออกนะ
มันติดอยู่ถ้าดึงมันจะนี่มันไม่ออก
ไม่ออกหรอก
เดี๋ยวต้องต้องฉีกต้องต้องหักอย่างนี้ต้องต้องต้องออกต้องหักอย่างนี้นี่
ต้องฉีกนะ อ๋อ
นี่
อืม
ครับ อ่า
ไม่ออกหรอกมันไม่ออก
ต้องต้องเอาออกกลางเนาะ
อืมไม่ต้องไม่ไม่ให้ดึงคืนไม่ให้ดึงคืนให้หักกลาง
ครับ
อ๋อครับ
ดึงสวนทางมัน
ครับ
อืม
ดึงสวนทางที่มันลอย ลอยขอบอ๋อทีนี้ได้แล้ว
ไหนล่ะ หึดูสอดอยู่นี่นะครับเนี่ย
มันตันแล้วเหรอ
ใส่ผิดทาง
มันขาดมันขาด
เรียนขั้นไม่ชี้ไม่เป็น
อยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองกรุงดิ่งครับตอนนี้
อืม
รถ ยางแบนบังเอิญวันนี้ไม่ได้ติดยางในมาด้วย
ของอาจารย์วิเชียรรั่วบ่อยไหมครับเนี่ย
มันก็ดูแลเพื่อนอย่างเงี้ยแหละไม่ค่อยรั่วหรอก
เสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนจนดูแลเพื่อนได้
มีแต่คนอื่นรั่ว
ครับก็ดูแลของแม่บ้านของเพื่อนแม่บ้านอะไรอะไรนั่นแหละไป
ครับ
ครับ
เจ้าของรถคันนี้นะครับคาเซเลสแคนนอน เป็นคนดูแลให้ เสียมิง
ไว้ใจผมไหมเนี่ย
ได้
ไว้ใจผมไหมเนี่ย ผมนี่จับคันไหนในรั่วคันนั้นนะ ในกลุ่ม จะไปยาวๆออลาวอย่างเงี้ยนะครับดีนะ
วอเราดีกว่า
อ่ะ
โอ้วันนี้ต้องเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะปกตินี่ก็ ผมจะกลับแล้ววันนี้เพราะว่าฝนตก กลับไปพอดีเลยบ้านหนองกรุงใหญ่ไปเจอเพื่อนก็เลยเอากลับดีกว่ากลับ
ไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามา
กลับตามเพื่อนดีกว่า
มามา
มา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวทำ
มา เดี๋ยวผมสูบให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้กอง เสเดอร์ผู้หนึ่งบริการดี service ดีประเภทป้ายางนะ
โอเค มาเดี๋ยวผมดันให้นะครับ
เดี๋ยวจะเข้าแล้ว
ผมดันให้นะ
เล็กงัดอย่างงัดเลยก็ได้ครับ
เมื่อดอกนิดหนึ่งเรียนนิดเดียวหนึ่ง
ฉัน
สวมไปเลยเออ ดันดัน อยู่นั่นแหละ
เอาร้อยเจ็ดสิบครั้งเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
หาที่เท่า
มันออกตรงไหนแล้วเนี่ย
ไม่ออกหรอกเข้าแล้วเนี่ยมันเข้าอยู่เนี่ย
เข้าไหม
เอา นี่มันรั่วสิ
หัวแปลงไม่อยู่เด้ออยู่หลังจะอาจารย์นั่นมันมีหัวแปลงเหรอ
ออกตัวไหน
เอ้ามันยังออกอยู่ไหมครับเนี่ย
หืม
แข็งไหม
แข็งกำลังขึ้นอยู่กำลังแข็ง
ลมมันไปออก
ออกตัวไหนอีก
เดี๋ยวนะ มันเข้าไม่ไม่ลึกหรือเปล่า
หัวแปลงของเราไหนหัวแปลงเจ้า
เอาหัวแปลงใส่ก็ได้เสีย
มันไม่น่ามันไม่น่ามันไม่น่าจะเป็นออกตรงนี้นะมันน่าจะ มันรั่วรูอื่นหรือเปล่าอีก สองที่หรือเปล่า มันไม่อยู่แล้วนั่นเนี่ย
หืม
เอาให้ก่อนเอาไปให้ผมก่อน เอาให้ร้าน เขียนขั้นนั้นทั่วลิงมันก็สูบใหญ่ผมนี่แหละผมไม่ได้ออกมามัน
มันนั่ง
สูบใหญ่ออกไปจากป่านี่แล้ว
มันนั่งสมพ่อกันดอกอีหยังก็ได้
เออ
เรียนค่ะ
แต่ว่ามันขี่เยอะขั้นนั้นขั้นนั้นรีเจอร์ขั้นนั้น
ครับ
ผมว่าผมขี่ขาไล่มูผมใจหาย แล้วลิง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 ไปว่าไปเนาะน้ำหนักห้าสิบกิโลอย่างนั้นอยู่นะหันจะคอขอห่อน้ำ
ห้องวะ
รั่วบ่อยครับ เพิ่งรั่วมาวันก่อน
เห็นลุงตึงว่าอยู่
ออกไปไม่ถึงไหนถึงตรงหน้าเวยชัยนิดรั่วแล้ว
เออ แถวไอ้ไอ้
สงสัยเหยียบเหยียบ
ร้านเฟอร์นิเจอร์อะ
แถวหน้าร้านโอ๊ต ตัดไฟแดงมาแล้วมัน
ลมไม่มีเหรอครับ อ๋อลมมัน
โอ้ลมลมลมยังไม่ดี รอรอลมก่อน
อ้าวตัดแล้ว มันมีลม
หกสิบหกสิบเอง